Cadillac Coupe DeVille 2026 คือที่สุดของความหรูหราสไตล์อเมริกัน ผสมผสานการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์กับเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัย ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณได้เห็นรูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว Coupe DeVille ก็สร้างความประทับใจได้ทันที Cadillac มักถูกเชื่อมโยงกับความสง่างาม และรุ่นล่าสุดนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง การออกแบบทุกเส้นสายและรายละเอียดถูกสร้างมาเพื่อถ่ายทอดความประณีตและสมรรถนะในเวลาเดียวกัน ตัวรถมีฝากระโปรงยาวท่าทางเตี้ยและโฉบเฉี่ยวและเส้นโค้งที่สวยงามสะท้อนถึงปรัชญาการออกแบบของ Cadillac ได้อย่างชัดเจนแต่ Coupe DeVille ก็ยังดูทันสมัยอย่างเด่นชัด เมื่อคุณเดินเข้าใกล้จะเห็นรายละเอียดการออกแบบชัดเจนขึ้น ด้านหน้าของรถเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่และไฟหน้าเลดบางเฉียบที่เหมือนอัญมณีไฟเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ยังมีเทคโนโลยี Adaptive Lighting ปรับความเข้มและทิศทางของแสงตามสภาพการขับขี่ เพิ่มความปลอดภัยและทัศนวิสัยชุดกันชนด้านหน้าผสานกับช่องอากาศแบบแอโรไดนามิก เพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศ พร้อมเน้นบุคลิกที่แข็งแกร่งมุมมองทุกมุมของ Coupe DeVille ถูกออกแบบให้รู้สึกเคลื่อนไหว แม้ขณะจอดอยู่เฉยๆ มันเป็นรถที่ดูโดดเด่นบนท้องถนนโดยไม่ต้องทำตัวเด่นเกินไป ด้านข้างตัวรถมีเส้นหลังคาโค้งลื่นไหล ผสานเข้ากับด้านหลังทำให้รูปร่างเหมือนคูเป้โดดเด่นด้วยความสง่างามและสปอร์ต งานตัวถังสะท้อนทักษะการออกแบบของ Cadillac ด้วยสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบและความสมดุล เส้นขอบซุ้มล้อที่ปราณีต่อชุดสเกิร์ตข้าง และมือจับประตูแบบเรียบเนียนเพิ่มประสิทธิภาพแอโรไดนามิกล้ออัลลอยขนาดใหญ่มีหลายรูปแบบ ตั้งแต่โครมคลาสสิกไปจนถึงสีดำด้าน ยังถูกออกแบบให้ขับสบายและควบคุมแม่นยำ แม้ขับด้วยความเร็วสูง เมื่อก้าวเข้ามาภายใน Coupe DeVille 2026 คุณจะถูกโอบล้อมด้วยความหรูหราและเทคโนโลยี Cadillac ไม่ประหยัดงบในการออกแบบห้องโดยสารที่ผสมผสานความสง่างามแบบคลาสสิกกับเทคโนโลยีทันสมัย วัสดุคุณภาพสูงใช้ทั่วห้องโดยสาร หนังแท้หุ้มเบาะแดชบอร์ดและประตูพร้อมตกแต่งด้วยไม้ขัดเงาอลูมิเนียมขัดและคาร์บอนไฟเบอร์เบาะนั่งไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังออกแบบเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบอุ่นเย็นและนวดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อให้ทุกคนในรถได้รับประสบการณ์ระดับ First Class คอกพิทเน้นผู้ขับขี่แต่ใช้งานง่าย ระบบ Infotainment รุ่นใหม่ของ Cadillac ติดตั้งที่กลางแดชเป็นหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูง กราฟิกคมชัดและตอบสนองรวดเร็วรวมการนำทางสื่อบริหารอากาศและการตั้งค่ารถทั้งหมดสามารถควบคุมด้วยการสัมผัสการเคลื่อนไหวมือหรือเสียงรองรับ Apple CarPlay Android Auto และชาร์จไร้สายแบบเต็มรูปแบบระบบเสียงพรีเมียมตัวเลือกพิเศษพัฒนาร่วมกับวิศวกรเสียงชั้นนำให้เสียงคมชัดรอบทิศทางเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต ใต้ฝากระโปรง Coupe DeVille 2026 มีขุมพลังหลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการผู้ขับขี่ รุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์ V6 กำลังสูงปรับแต่งเพื่อการเร่งความเร็วที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน หรือเลือก V8 สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะเต็มรูปแบบ เครื่องยนต์ทุกตัวจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติขั้นสูง ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลทั้งในเมืองและถนนโค้ง Cadillac ยังมีรุ่นไฮบริดสำหรับผู้รักสิ่งแวดล้อม ผสมแรงบิดไฟฟ้ากับเครื่องยนต์สันดาปทำให้ประหยัดน้ำมันโดยไม่ลดความหรูหราหรือสมรรถนะ ระบบช่วงล่างปรับจูนอย่างประณีต เพื่อสมดุลระหว่างความสะดวกสบายและการควบคุม ทำให้ขับสนุกทั้งในเมืองและทางหลวง เทคโนโลยีความปลอดภัยและผู้ช่วยขับขี่ใน Coupe DeVille 2026 ล้ำสมัยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise ระบบช่วยรักษาช่องทาง เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การตรวจสอบมุมอับและกล้อง 360 องศาทำงานประสานกันเพื่อลดความเครียดในสภาพจราจร เพิ่มการรับรู้และปกป้องผู้โดยสารเทคโนโลยี Night Vision และจอ Head Up Display เพิ่มความสามารถในการมองเห็น Cadillac ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในทุกรายละเอียด โครงสร้างตัวถังเสริมแรงเพื่อดูดซับแรงกระแทกอย่างมีประสิทธิภาพ ความหรูหราใน Coupe DeVille 2026 ไม่ได้จำกัดเพียงสมรรถนะและความสะดวกสบาย ความใช้งานจริงก็ได้รับการพิจารณา พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างเพียงพอสำหรับคูเป้ เบาะหลังพับได้เพื่อใส่ของใหญ่ และมีช่องเก็บของหอลายจุดในห้องโดยสาร ไฟ ambient ปรับได้ตามสีและความเข้มสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมกับการเดินทาง ซันรูฟพาโนรามิกช่วยให้สัมผัสโลกภายนอกได้เต็มที่ Cadillac ยังเน้นลดเสียงรบกวนภายในด้วยระบบตัดเสียงรบกวนและซีลตัวถังที่ออกแบบอย่างแม่นยำ ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบเหมือนอยู่ในโอเอซิส นวัตกรรมยังต่อเนื่องด้วยระบบดิจิทัลของ Coupe DeVille บริการเชื่อมต่อช่วยให้ผู้ขับขี่ตรวจสอบและควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟน ฟีเจอร์เช่นสตาร์ทรถจากระยะไกล ตั้งอุณหภูมิล่วงหน้า ตรวจสอบตำแหน่งรถ และตรวจสอบระบบรถทำให้ชีวิตเชื่อมโยงกับรถอย่างราบรื่น การอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทำให้ระบบรถทันสมัยอยู่เสมอแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Cadillac ในการสร้างรถหรูที่รองรับอนาคต การขับ Coupe DeVille 2026 เป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังแต่สง่างาม พวงมาลัยแม่นยำปรับแรงต้านตามความเร็วและโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือถนนโค้ง รถให้ความมั่นใจและควบคุมง่ายระบบเบรกตอบสนองดีให้ความมั่นใจเต็มที่โหมดขับขี่หลายแบบช่วยปรับประสบการณ์จากขับสบายสู่สปอร์ต Cadillac สร้างรถที่ทั้งเป็นที่พักผ่อนหรูและรถสปอร์ตพร้อมความสนุก มากไปกว่านั้น Coupe DeVille 2026 ยังสะท้อนสถานะและรสนิยมการเป็นเจ้าของ Cadillac คือการสะท้อนวิถีชีวิตที่สง่างาม มีรสนิยมและสมรรถนะรายละเอียดทุกอย่างเช่นการเย็บเบาะและไฟเล็กๆบ่งบอกว่ารถคันนี้สร้างสำหรับผู้ที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในทุกด้าน Cadillac ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนรุ่นไฮบริดและเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันสะท้อนความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม วัสดุและกระบวนการผลิตยังเน้นความยั่งยืน ผสมผสานกับความหรูหราได้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ตอบโจทย์คนรักความหรูหราที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยไม่ลดความสะดวกสบาย ในแง่การตลาด Coupe DeVille 2026 แข่งขันกับคูเป้หรูจากยุโรปและอเมริกา แต่โดดเด่นด้วยความหรูหราการออกแบบและเทคโนโลยีราคาสะท้อนความพรีเมียม แต่ฟีเจอร์และสมรรถนะทำให้คุ้มค่า Cadillac ยังมีเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและบริการลูกค้าชั้นเลิศทำให้การเป็นเจ้าของรถเป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์ รายละเอียดความประณีตเห็นชัดที่สุดเมื่อขับรถ Coupe DeVille 2026 รถให้ความรู้สึกเชื่อมโยงกับผู้ขับขี่อย่างใกล้ชิด ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและสง่างาม เหมาะทั้งการเดินทางใกล้หรือขับเล่นในเมือง Coupe DeVille มอบความสะดวกสบาย ความสนุกและความสง่างามในทุกเส้นทาง ด้านการออกแบบ Cadillac ผสมผสานอดีตและปัจจุบันอย่างลงตัว Coupe DeVille ยังคงเอกลักษณ์เช่น ฝากระโปรงยาวกระจังหน้าหรูและรูปร่างประณีตแต่ปรับปรุงด้วยไฟเลดล้ำสมัยและเทคโนโลยีภายในทันสมัยทำให้ทั้งแฟน Cadillac รุ่นเก่าและลูกค้ารุ่นใหม่ชื่นชอบ Cadillac ใส่ใจคุณภาพและความทนทานวัสดุคุณภาพสูงการทดสอบเข้มข้นและวิศวกรรมที่ล้ำสมัยทำให้รถใช้งานได้นานและเชื่อถือได้ การบำรุงรักษาง่ายสะท้อนว่าการเป็นเจ้าของรถหรูคือประสบการณ์ตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่การซื้อรถ สุดท้าย Coupe DeVille 2026 คือมากกว่ารถยนต์มันคือประสบการณ์การแสดงออกและผลงานวิศวกรรมรถแต่ละส่วนออกแบบเพื่อความสะดวกสบาย สมรรถนะและความสง่างามทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหรูหราสำหรับผู้ที่ต้องการรวมความคลาสสิก นวัตกรรม และความหรูหรา Coupe DeVille คือรถที่สมบูรณ์แบบ Cadillac Coupe DeVille 2026 กำหนดนิยามใหม่ขององค์การขับรถอย่างมีสไตล์ ผสมผสานความสง่างามสมรรถนะและเทคโนโลยีอย่างกลมกลืนรถดึงดูดทุกประสาทสัมผัสและสร้างประสบการณ์ที่ทั้งตื่นเต้นและสงบ รถคันนี้แสดงให้เห็นว่าความหรูหราที่แท้จริง คือการผสมผสานการออกแบบ สมรรถนะและนวัตกรรมอย่างลงตัวทุกการขับขี่เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า และย้ำว่าความหรูหราที่แท้จริงเป็นอมตะ Cadillac ยังคงเป็นมาตรฐานสูงสุดของรถหรู